ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อม ก็อย่าลืมกดเลิฟ กดไลค์ กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มาพบมาพ้อกันอีกตามเคยนะคะ กับไลฟ์สไตล์สาวสว่างคนไกลบ้านนะคะ มื้อนี้ก็สิได้มาต่อเนื่องกันจากเรื่องที่ผ่านมานะคะ จั่งใดก็ตามนะคะ ก่อนที่จะไปชมคลิปนั้นก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้สาวสว่างนำแหน่เด้อจ้านะคะ สิได้เฮ็ดคลิปนะคะ แล้วก็การเล่าเรื่องสตอรี่ให้ฟังเรื่อยๆเนาะค่ะ สิ่งที่มุ้ยพลาดไปบ่ได้เลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณนะคะ พี่ๆน้องๆสู่ผู้สู่คนเลยเนาะค่ะ ที่สละเวลาเข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ เจียดจ่ายเวลาที่สำคัญทุกคนเนาะค่ะ เข้ามาฟังกัน แล้วก็มาบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ มุ้ยก็อยากให้ทุกคนได้ฟังโจ่งแจ้งไปเลยนะคะ ว่าสตอรี่เรื่องแม่ย่ากับลูกใภ้นี่เป็นจั่งใดนะคะ ก่อนที่มันสิได้แบบว่าทะลุปุโป่งไปกว่านี้ เว้าง่ายโลด ยังมีฉากเด็ดกว่านี้อีกนะคะทุกคนคะ บาดนี้ด้วยความที่หลานเขามาวุ่นวายแล้วเนาะค่ะ สิ่งที่มันสิพลาดไปบ่ได้ก็คือแฟนได้ถึงหูแฟนเรียบร้อย เพราะหยัง เพราะว่าผู้หลานชายนั่นก็บ่อยู่แค่ส่ำนั้นนะคะ ก็โทรลิ่วใส่กับลุงเลยนะคะ เพราะลุงนี่ก็ยังไปเฮ็ดงานอยู่ เว้าง่ายๆโลด ตาลุงของเขานี่ก็ยังเฮ็ดงานอยู่ที่ทำงานอยู่ ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเอาไว้คุยกันตอนกลับบ้านซะก่อน ตอนนี้บ่ทันได้ว่าง ทำนองนี้เนาะค่ะ ผู้ลุงนี่ก็รู้จักว่ามันสิเกิดอิหยังขึ้น แต่ว่าหากบ่ทันได้แน่ใจนะคะ ว่ามันสิเกิดหยังขึ้นแน่ เพราะเขาเป็นคนบ่ปาก แล้วก็เขาก็บ่เป็นคนที่บูมบามในการที่สิมาต่อเว้า เว้าแบบว่าจั่งใดล่ะ สิมาแบบใส่ร้ายป้ายสีเมียเลย หรือว่าใส่ร้ายป้ายสีทางแม่เลย ทำนองนี้เนาะค่ะ นั่นเขาคือต้องมาเบิ่งก่อนว่ามันเกิดอิหยังขึ้น เหตุและผลมันต้องมานะคะ กับอันลุงเขานั่นเองเนาะค่ะ บาดนี้ก็เลยโทรเข้ามาอีกตอนที่ลุงเขากลับมาบ้านแล้วเนาะค่ะ แต่ก่อนหน้านั้นนะคะ ได้เข้ามา แฟนนี่เข้ามาโดนแล้วนะคะ เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงแล้วมื้อเช้า อะ นั่ง กะนั่งสักพักหนึ่งก็อ่านหนังสือพิมพ์ไปธรรมดา ลาวก็ปรับตามปกติของลาวนะคะ ด้วยความที่ลาวเป็นคนใจเย็นอยู่แล้วเนาะค่ะ ลาวก็บ่ได้ฮ้อนเนาะ ก็เลยได้เห็นหน้าแม่ ก็เลยถามแม่ขึ้น แม่ มันเกิดอิหยังขึ้น ไอ้หลานคือโทรไปหาข่อยอยู่หม่องเฮ็ดงาน คือเว้าเป็นคือจั่งบ่พอใจอิหยังหลายอย่างนี่เกิดขึ้น เอาเว้าให้ข่อยฟังดูว่ามันเกิดหยัง ผู้แม่นั่นเลิ่กลั่กบาดนี้ เลิ่กลั่ก ทำโตบ่ฮู้ฮ้อนคือเก่า แต่ว่าก็ต้องเล่า นาต้องเล่า เอาก็เรื่องสูนั่นเด้ สิไปเว้าอิหยังมากมาย มากหลายความไป ก็เรื่องสูนั่นเด้ เฮ็ดอิหยังกับกูไว้ ทำนองนี้เนาะค่ะ บอกว่าให้กูเบิ่งอยู่เฮือนผู้เดียว แล้วบาดนี้สิซิ่งมือเปิบไปเช่าบ้านอยู่ แล้วก็สิให้กูเสียเบิดคุอย่างในเฮือนนี่ สูคิดได้จั่งใด ในเมื่อกูก็อยู่นี่ กูเป็นแม่มึงเด้ ทำนองนี้หมู่เจ้า แบบด้วยความที่ <laughs> ผู้ลูกนี่บ่ทันได้เว้าอิหยังออกจักความหมู่เจ้าเอ้ย แค่เพียงแค่ว่าเฮาแค่เพียงคิดซื่อๆ และยังบ่ทันได้ตัดสินใจเฮ็ดหยัง เพียงแค่ว่าอยากจะให้ทุกคนต่างฝ่ายต่างสงบสติอารมณ์ลง แต่คำว่าแม่ของเขานี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ ด้วยความที่หวงสมบัติจากลูก เว้าง่ายโลด ก็บ่อยากให้มันออกไปทางอื่นนะ คือจั่งมุ้ยเว้าไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วเนาะค่ะ ลาวก็ได้พยายามแบบจู่โจมเฮาอย่างหนักคือกันเด้ พยายามหาพรรคพวกมา พรรคพวกที่ดีเลยล่ะ หลานนะ ดึงเข้ามาเลย แต่ว่าลาวคิดผิดอย่างเดียวคือ ลาวพยายามดึงเข้ามานี่คือเฮ็ดให้เจ้าของหน้าแตกไปเรื่อยหมู่เจ้า เฮ็ดให้หน้าแตกไปเรื่อย แล้วบาดนี้หลานผู้ที่เคยเข้ามาซอยงานเนาะ อันผู้หลานชายผู้นี้น่ะ มุ้ยบ่ว่าเขาเสียไปเลยนะคะ แต่ว่าเพียงแค่ว่าสถานการณ์ที่ยุยงให้เขานั่นได้รู้จักสิ่งที่ผิดๆน่ะหมู่เจ้า มันก็เลยเฮ็ดให้คนน่ะ เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือได้ในพริบตาเดียว เอาเว้าคักโลด ความที่มันโมโหแฮงๆ เนาะ ก็เข้าใจเลย ก็ยิงสายตรงมาอีก สามสายสี่สายนะคะ ทีแรกแฟนก็บ่รับ แฟนก็บ่รับ ก็คุยกับแม่อยู่ว่า เจ้าเป็นหยังเอาจองอันไปเว้าจั่งซั้นแม่ ที่จริงนั่น เขาบ่จำเป็นสิต้องมารู้นะคะ เรื่องของเฮานี่ อยู่ในเฮือนนี่ สามคนนี่ก็คุยกันได้ ก็สิเป็นหยังเจ้าจั่งไปต่อไต่กันคักแท้ สูก็ไปแต่งูสู สูบ่ได้เบิ่งกูจักเม็ด ทำนองนี้เนาะค่ะ เอาแล้วบาดนี้ อันวันดีวันดับไล่ไปละหมู่เจ้าเอ้ย ว่าบ่ได้อันนั้นนี่ บ่ได้สิ่งที่ต้องการ บาดนี้ลูกชายก็เลยว่า แม่ เจ้าสิเอาอิหยังมากมาย ถามแหน่เถาะ อันข้อยกับเมียก็บ่เคยได้หยังเด้ ถ้าถามเอาตรงๆ โลดเด้อ ข้อยบ่เคยได้หยังจากเจ้าเป็นหลักเป็นแหล่ง เจ้าก็อยู่นำข้อย อยู่ในลักษณะที่ข้อยก็ซอยเจ้า เจ้าก็ซอยเหลือโตเองของเจ้าไป ในสิ่งที่เจ้าต้องซอยนะ ข้อยก็บ่ได้ว่าหยังจักอย่าง เจ้าสิมาซื้ออยู่ซื้อกินบ่ ข้อยก็บ่ได้ว่าหยัง เพียงแค่ข้อยอยากรักษาเจ้าไว้ในเฮือนหลังนี้ สิ่งที่ข้อยมีอยู่แล้วก็คือเจ้านะแม่ บ่แม่นผู้อื่นเด้ ผู้ลูกเว้าออกจั่งซี้เนาะ ก็คิดแค่ว่าอยากให้อยู่นำกันแบบปรองดองกันขึ้น เป็นหยังเจ้าเฮ็ดมันเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นขนาดนี้ ก็เลยคุยกับแม่จั่งซี้เนาะค่ะ ผู้ข้อยก็นั่งเงียบล่ะ นั่งเงียบเพราะหยัง ข้อยบ่รู้จักว่ามันเกิดหยังขึ้นแน่เนาะค่ะ คือแค่ผ่านไปแค่เดือนเดียว หมู่เจ้าเอ้ย ตั้งกฎ <laughs> ออกมาใหม่อีก ข้อยนี่พออยากกระอักเลือดออก ความรู้สึกข้อย ณ ตอนนั้นนะ ตั้งแต่ที่แรกๆเลยก็บ่เคยได้เห็นว่าเขาสิมีบทบาทจั่งซี้กับเฮาแม่นบ่ บาดมาอยู่โดนเข้า อยู่โดนเข้า หลายปีเข้า แฮ่งคักกว่าเก่านะคะ นี่มันบ่ทันได้รวมแบบว่าสะเบ็ดเสร็จนะหมู่เจ้า มันแค่แบบเกิ่งกลางของชีวิต เว้าง่ายโลด หัวข้อยนี่คิดด่วนคิดด่วนแล้ว เพราะหยัง ย่างก็ย่างบ่เที่ยงเอาซะเลย น้ำหนักในหัวนี่มันหลายแฮง แต่เช้าฮอดแลงกากแม่นข้อยคิดหลาย บ่แม่นเรื่องอื่นเด้บาดนี้ เรื่องงานยังน้อย แต่ว่าเรื่องแม่ย่านี่ เรื่องครอบครัวทางผัวนี่ อู้ย หลายคักกว่าเก่าบาด ข้อยทะลวงจุดออกบ่ทั่วถึงเลยล่ะ สิ่งที่บอกกับผัวไว้ว่าสิถือกระเป๋าออกจากเฮือนนั่น ในความเป็นจริงแล้วนั่นคือแค่การเริ่มต้นนะ ที่คุยออกไปให้เขารู้จักว่าเฮาก็มีการโต้เถียงได้ บ่แม่นว่าเฮาเงียบจนปากนี่รูดซิปติดปากไว้เลย บ่แม่นเด้ค่ะ แต่ว่ามุ้ยก็พยายามอยากจะให้เขาแค่เว้นระยะห่างกับเฮานี่จักหน่อย บ่จนแบบว่าจนข้อยบ่มีหม่องสิหายใจได้นะคะ อันนี้ละบ่เลยแหล้ว หมู่เจ้าเห็นว่าใสซื่อปานนั้น อันนี้ โอ้ย จักข้อยสิว่าจั่งใด ฮ้ายกว่าเอาอันเหล็กนั่นนะหมู่เจ้า ตะปูนั่น สอดไว้นำใต้พื้นให้ข้อยย่างน่ะ เว้าง่ายโลด ให้ข้อยเจ็บคู่มื้อคู่มื้อ เจ็บสะสมไปเรื่อยๆนะ ให้มันเป็นบาดพยัคฆ์ตายไปเลย ทำนองนั้นเลยนะคะ นี่ล่ะ สิ่งที่ข้อยแบบว่าคิดแบบว่าคิดธรรมดานั่นก็บ่ได้คิดหลายเนาะค่ะ ก็คือเขาแค่หมั่นไส้เฮา สักมื้อหนึ่งเขาก็คงสิหยุดเอง แต่เป็นผลที่ข้อยคิดผัดบ่แม่นนะคะ มันเกิดที่แบบเขาแฮ่งเฮ็ดไปใหญ่ ต่อยอดไปเรื่อยๆ การที่ข้อยมาพ้อจุดๆนี้แล้วนะ ข้อยผัดอยากจะระงับเนาะ เพราะว่าข้อยบ่เคยที่แบบสิมาก้าวร้าว หรือว่าสิมาเป็นคนที่แบบอารมณ์โมโหร้าย โมโหร้ายเลยล่ะ เว้าง่ายโลด ลิ้นก็เริ่มสิพันกันละหมู่เจ้าเอ้ย เว้าไปเว้ามานะ น้องสาวน่ะ ผู้น้องสาวก็ได้โทรเข้ามาขอโทษขอโพยนะคะ ขอโทษขอโพยทางอ้าย ผู้อ้ายน่ะก็เลยว่า มึงก็เซาได้แล้ว เซาที่สิมาต่อยอดกับแม่จั่งซี้ สูก็เว้นให้กูมีความสุขแหน่ กูก็เฒ่าพอแฮงแล้ว กูบ่แม่นเด็กน้อย มันก็สิโพดสิพอเกินไปบ่ เมียกูมาอยู่นี่ก็ เขาก็บ่ได้แบบว่าเอาอิหยังจากกูจักอย่าง มีแต่มาซอย สูเป็นหยังโพดจั่งพอแท้ ทำนองนี้เนาะค่ะ ก็ต่อว่ากันหลายโยนอยู่คือกันนะคะ ความผิดนี่ล่ะหมู่เจ้า มันคาดกัน มันคาดหวังอิหยังบ่ได้หลายเลยนะคะ อยากจะให้มันถูกต้องเบิดคู่อย่าง มันเฮ็ดไปบ่ได้เนาะค่ะ ความใสซื่อของแม่ย่าแล้วก็เว้าง่ายโลด โทรศัพท์เป็นเหตุอีหลีนะคะ เว้าง่าย คิดแล้วคิดอีกนะ คิดจนหัวหมุนอุ้ยปุ้ยเลยล่ะ ข้อยหาทางออกที่มันถูกต้อง ว่าข้อยเฮ็ดผิดจุดใดมาแหน่นำทำนองนี้เนาะค่ะ แต่ความเป็นจริงแล้วเนาะ คือทุกๆอย่างนะคะ ที่ลูกเขาเฮ็ดไว้แล้ว เขาก็บ่อยากให้เหี่ยจักอันเลยล่ะ บ่อยากให้เหี่ยออกไป ตั้งแต่มื้อแรกที่เขามาเนาะค่ะ 3 เดือนแรกที่เขามานั่น เว้าง่ายโลด ปีแรกๆ กะยุลูกชายตีกันกับข้อยแล้ว หมู่เจ้า บ่แม่นอย่างอื่น เพราะว่าข้อยตัดสินใจคือจะได้คุยกับแฟนว่า จั่งใดก็ตามข้อยมาอยู่แล้ว ก็บ่แม่นว่าย่างออกย่างเข้าตามอำเภอใจ เพราะว่าข้อยก็บ่ทันได้ชินเด้ ที่สิมาอยู่กับผู้อื่นปานนั้น ก็เลยเว้าจั่งซี้เนาะค่ะกับแฟน แฟนก็เลยว่า เออ เข้าใจ อันนี้ก็สิได้บอกเขาไว้ทำนองนี้เนาะ บาดนี้ลาวเก็บสะสมมาตั้งแต่พุ้นหมู่เจ้า ก็เลยได้คุยกับแฟนหลายอย่างอยู่เด้ หลายอย่าง แต่ว่าแฟนน่ะก็คือแบบคือสูนสุดขีดคือกัน เพราะหยัง ลาวก็เมื่อยในการเฮ็ดงานมาเนาะ เฮ็ดงานบ่ทันได้แล้ว อั่งใดเรื่องไปโพโวอยู่หม่องเฮ็ดงานล่ะ เฮ็ดให้ลาวหนักใจกว่าเก่านะคะ ในการที่เฮ็ดงาน ก็เลยได้ต่อว่าหลานชายผู้กกนั่น ใส่เป็นเต็มหมัดอยู่คือกัน มันบ่แม่นเรื่องของมึง มึงบ่ต้องยุ่งทำนองนี้ สอเสือออกมาเลยล่ะหมู่เจ้านะคะ แต่ว่าหากมุ้ยพยายามใช้คำที่มันแบบว่าพอไปได้นะ เพราะถ้ามันแรงกว่านี้ มันอาจสิแบบจั่งใดล่ะนะคะ นั่นแหละ คือลาวก็หน้าหิ้วขึ้นเลยแหละนะคะ แต่บาดนี้ผู้หลานนั่นก็บ่ปากหยังดอก สิเฮ็ดจั่งซี้ก็บ่ได้เด้ เจ้านั่น อันเป็นลุงข้อย เจ้าเป็นลูกของลาวคัก เจ้าเป็นหยังไปเข้าข้างอีอันนั้น ทำนองนี้เลยเด้หมู่เจ้า ป๊าด อีอันนั้น ว่าซั่น บาดนี้หมู่เจ้าเอ้ย ตั้งทีแรกเอิ้นป้าอยู่ บาดเอิ้นอีอันนั้นเลยนะคะ มุ้ยก็เลยเบิดความสิเว้า ก็เลยว่า จั่งใดก็ตามเด้อ ว่าข้อยแย่แล้วน่ะ กิริยามารยาทของหลานเจ้าน่ะก็คือ เจ้าเชื่อมมาจั่งใดเขาก็สิได้จั่งซั้นเด้อย่า ก็เลยบอกจั่งซี้เนาะค่ะ ในความที่ลูกใภ้ก็อดบ่ได้คือกันนะคะ ก็เลยบอกจั่งซั้น ประชดไปหน่อยหนึ่ง บาดแม่ย่าแฮ่งบ่พอใจหลาย สูนคักบาดหมู่เจ้า เทิงเจอลูกชายมาเว้าให้จั่งซั้นแฮ่งสูนคัก ย่างสะบัดดึดๆๆๆ ก็เครียดแบบว่าก็จ่มพุ่มๆพวยๆ อัน เว้าง่ายๆ ก็เฮ็ดทำท่าปาดน้ำตาขึ้นเทิงเฮือนหมู่เจ้าเอ้ย จ่มหาผัวบาดนี้ เจ้าเป็นหยังอันหนีจากข้อยไป เจ้าเป็นหยังบ่มาอยู่เบิ่งนี่ อยู่เบิ่งนี่ ว่ามันเกิดอิหยังขึ้นกับข้อยแน่ เห็นบ่เขาสิฆ่าข้อยทั้งเป็นแล้ว ทำนองนี้เนาะ โอ้ย ผู้ผัวส่ายหัว ข้อยเบิดคำสิเว้าหมวยเอ้ย ก็เลยบอกจั่งซี้เนาะค่ะกับหมวย ผู้ผัวส่ายหัวแล้วนั่นน่ะ ข้อยก็บ่รู้เด้ว่าจักข้อยสิเฮ็ดจั่งใด เจ้าเป็นคนตัดสินใจให้แม่เจ้าอยู่นำจั่งซี้ เจ้าควรสิมีคำตอบออกมาให้ข้อยเด้ ก็เลยบอกจั่งซี้เนาะค่ะ นี่ล่ะหมู่เจ้า ยากคักยากแน่นะ ใจเขาใจเฮาใจเพิ่นนี่ มันอย่างยากซะเหลือเกินนะคะ คำเว้าคู่มื้อนี่นะคะ มุ้ยบอกตรงๆว่าการเว้าการจาของเฮานี่ บางเทื่อนั่นต้องได้เสี่ยงสนไว้ ต้องได้แบบว่าเฮานี่ถนอมน้ำใจเขาหลายเกินไป บ่ได้มักตัวเองคือว่าจั่งซั้นล่ะนะคะ เอาตรงๆโลดเนาะ ถ้าข้อยดูแลเจ้าของดีพอนะคะ ก็สิเห็นคุณค่าของเจ้าของหลายกว่านี้อยู่ อันนี้ข้อยปล่อยให้เขาปูย่ำปูยี่ข้อยคักเกินนะคะ มุ้ยก็เลยได้คุยกับแฟนแล้วก็เลยบอกว่า เฮ็ดจั่งใดก็ตาม เจ้าก็ต้องมีคำตอบออกมา เพราะว่าเทิงน้องเจ้า เทิงหลานเจ้าบาดเฮ็ดตาเป็นมันวาววับเข้ามา สิมาขูดเลือดขูดเนื้อข้อย สิกัดกินโตข้อยเบิดเลยเด้เดี๋ยวนี้ ก็เลยบอกจั่งซี้เนาะค่ะ จักมันเป็นกรรมเป็นเวรข้อยอิหยังล่ะ อังได้มาพ้อจุดนี้ ก็เลยบอกกับแฟนเนาะ ด้วยความที่เฮาก็น้อยใจพอสมควรเนาะค่ะ เจอศึกหนักเข้ามาแล้ว ผัวก็ยังเที่ยงที่ลี้ฮ้ายกว่าอันอิหยังสักอย่างหนึ่ง โดยที่บ่มีการตอบโต้อย่างอื่นเลยเนาะค่ะ ก็เข้าใจนะคะ ความหนักอุกอั่งของลาวน่ะมันก็หลายนะคะ แต่ว่ามุ้ยก็บ่ได้ตอกย้ำอิหยังลาวเลยเด้ ก็ถ่าให้ลาวคือตัดสินใจอย่างเดียว แม่ก็แบกแต่โรค <laughs> พยาบาทอาฆาตมานะคะ จักอิหยังโพดพอกับลาวในชีวิตของลาว จักลาวต้องการอิหยัง ถ้าถึงขนาดนี้แล้วเนาะ ก็มุ้ยก็ได้ตัดสินใจเนาะ คุยกับแฟนแล้วก็บอก อันจั่งใดก็ตามเด้อ ถ้ามันสิเป็นจั่งซี้ต่อไป ฉันสิมีปัญหากับการเฮ็ดการเฮ็ดงาน แล้วก็การนอนของฉันเด้ เพราะครั้งที่แล้วน่ะก็เจ็บหนักพอสมควรเด้กับฉันนี่ ก็เลยบอกจั่งซี้เนาะค่ะ บอกกับแฟน ลาวก็กลับขึ้นไปข้างบนน่ะ โดนเติบก็ลงมา ลงมาน่ะ มุ้ยก็บ่ปากนำเด้หมู่เจ้า เพราะข้อยเลี่ยงกับการเว้าการจากับย่าข้อยพอสมควรนะคะ เพราะหยัง เพราะว่าเวลาลาวเว้าแล้ว ลาวก็สิจับผิดแต่เฮานี่ไปเว้าพื้นอยู่ตลอด มุ้ยก็เลยบ่รำไรที่จะเว้าเลยนะคะ นี่ล่ะหมู่เจ้าเป็นลูกสะใภ้เพิ่น อย่าคิดว่ามันง่าย แล้วก็อย่าคิดว่าการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกง่ายนะคะ ถึงสิเป็นลูกใภ้หรือว่าสิเป็นแค่คนที่มาอยู่แบบคู่ครองกันธรรมดาก็ตามนะคะ ให้คิดให้เรียนรู้มาอย่างเป็นบางอย่างก่อนนะคะ การใช้ชีวิตคู่นี่บ่แม่นว่าตอกๆ แล้วเจ้าสิมารู้จักว่า แล้วนะ ได้ใช้ชีวิตแบบคุ้มค่าซะเหลือเกินทำนองนั้น แม่นค่ะ คุ้มค่าอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ มันสิออกมาถูกต้องหรือว่าในหลักที่เจ้าต้องการเลยนั่น มุ้ยบ่แน่ใจนำ แต่สำหรับบทเรียนของมุ้ยนี่ มันก็สะสมมาหลายปี แต่สิ่งที่มุ้ยได้รับแล้วนะคะ มุ้ยบอกเลยว่า คือกันกับมุ้ยโดนเสาเข็มนะคะ ตอกเข้าไปในจิตใจเฮาเลยนะคะ หัวกะโหลกกะลานี่ร้าวไปเบิดแล้ว เพราะสิ่งที่มุ้ยเจอมันหนักเกิน เกิน เกินอีหลี เกินคนธรรมดาสิรับไหวนะ แต่ว่ามุ้ยก็เลือกที่สิรับมันไว้ เพราะคิดว่าลางเทื่อนั่น มันอาจสิมีช่องทางออก นี่ล่ะหมู่เจ้า เรื่องแค่นี้มันก็บ่ทันได้ผ่านไปเลยนะคะ บอกตรงๆ นี่คือหนึ่งในส่วนที่มันสิหนักกว่าเก่านั่นเองเนาะค่ะ จั่งใดก็ตามนะคะ ถ้าอยากจะฮู้มากกว่านี้เนาะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้สาวสว่าง กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมนะคะ เพื่อบ่ได้พลาดคลิปถัดไป เฮาสิได้รู้ว่ามันเกิดอิหยังขึ้นนั่นเองเนาะค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ต่อเนื่องจากคลิปที่ผ่านมา ละบาดมุ้ยอยากจะให้ฮู้จักว่าสเต็ปที่เขาสะสมไว้หลายๆแล้วนั่น เขาสิมาปล่อยหยังใส่เฮาอีก ถ้าฟังตอนต่อไปเด้อค่ะ มื้อนี้มุ้ยก็ต้องขอตัวไว้ส่ำนี้แล้วนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สุคนค่ะ ขอตัวส่ำนี้แล้ว แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ